สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะตอนเช้าๆครับ มื้อนี้กะมาเอาหญ้าเนเปียให้ตั๊กแตนปาตังกาสักหน่อยครับ หลังจากที่ฮ้อยเพิ่นกินไปแล้ว แล้วก็เฮาเอาไปทำการตัดหญ้ามาไว้เพิ่นนะครับพี่น้อง นี่เป็นหญ้าเนเปียครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ปลูกไว้หลายมื้อครับ บ่ได้มาตัด ต้นเพิ่นก็สูงแล้วครับพี่น้อง สูงเกือบสิสูงไปเท่าต้นไผ่แล้วครับพี่น้อง เพีย นี่คือหญ้าเนเปียนะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ที่เฮาได้ปลูกไว้อยู่สวนนะครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ต้นสูงเราบ่ได้มาตัดครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาตัดแล้วครับ นี่ นี่ครับ เฮาจะตัดประมาณนี้แหละครับ เฮาก็จะเอาไปให้ตั๊กแตนกินนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนลำต้นของมันนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งลักษณะลำต้นมันคืออ้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ กับผู้ใดมีหรือว่าผู้ใดอยากปลูกไว้สวนไว้ให้ไปตั๊กแตนก็สามารถตัดเป็นท่อนประมาณ 1 เส้น 2 เส้นนะครับ ปลูกไว้คืออ้อยคือมันนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆครับผม